ใจก็ อื้อหือ ไม่ใช่ลูกชิ้นหรอก โคตรพ่อโคตรแม่ลูกชิ้นเนาะ
เออตอนหยอดลองอ่ะพวก
อืม
อื
อืม
มแบบปาก
อืม สุดยอดเลย
เนื้อด้วยนะเนี่ยเนื้อ
เนื้อล้วนๆนะ
ไม่มีแป้งเลย
สุดยอดเลยอ่ะ เขาเรียกลูกชิ้นแล้วนะลูกชิ้นยักษ์เหรอ
ลูกชิ้นยักษ์ เป็นไงรสชาติ
อืม ข้าวหลามเขื่อนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ทีมงานบ่าวญ้อนะมาเที่ยวสุพรรณก็เลยจะแวะ ตลาดสามชุกเขาเรียกว่าตลาดร้อยปีป่ะเนี่ยตลาดร้อยปีนะที่เขาเขียนไว้เนี่ย เดี๋ยวจะไปกินลูกชิ้นยักษ์อะที่มันล่ำลือกันว่ามันใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวจะไปชิมกันเดี๋ยวไปติดตามชมพวกผม ไปเที่ยวตลาดร้อยปีครับผม
สะพาน ที่จะเดินเข้าไปในตลาดนะครับเนี่ย
มาถึงแล้วครับตลาดร้อยปีตลาดสามชุกนะ
ตลาดสามชุก
ดูดิ
นี่นะครับ
คนเยอะเหมือนกันนะ
คนเยอะวันหยุดด้วยมั้งวันนี้
ครับวันหยุดจะ
เนาะ
ไปไหนไปได้นะแต่อย่าลืมผ้าปิดจมูกนะเพราะช่วงนี้ช่วงโควิด ดูแลตัวเองเนาะ
วันหยุดด้วยวันนี้
ครับ เฮ้ยเราเจอแล้วครับ ลูกชิ้นยักษ์ <laughs> ลูกยักษ์ยักษ์จริงดูดิดูดิยักษ์จริงยักษ์จริง โอ้โห สุดยอดเลยลูกชิ้นยักษ์
โอ้ของกินของขายเยอะแยะ โอ้โห มีหลายเจ้านี่หว่า ของกิน อืม
เดี๋ยวไปชิมมันจะชิมกันชิม
ลองดูไหม ลองสักลูกดู
เอาลูกเล็กหรือใหญ่
เอาลูกใหญ่เลย
เอาลูกใหญ่นะ
อ่า ไหนนะ
เอาลูกใหญ่นะโอเคจัดไป
ลูกใหญ่ นี่ไงนี่ไงเขาขายอยู่เนี่ย เนี่ยนะครับ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหนี่
ยักษ์บิ๊ก150อีกต้องลูก
ไอ้ลูกใหญ่นี่เท่าไหร่ครับ
150 บาท
อ๋อ
นี่ก็นี่เท่าไหร่ครับนี่เท่าไหร่ครับ
100 เดียว พอมา10 บาทไอ้ลูกใหญ่คุ้มกว่า
นี่
กินได้เลยใช่ไหม
กินได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอเคเอาเนี่ยชุดหนึ่ง โอ้ลูกใหญ่มาก เจ้าใหญ่ครับเจ้าเด็ดครับเจ้านี้นะครับ
เจ้าเด็ดของตลาดร้อยปีบางอัน
เนี่ยนะครับ
นี่ 35โอ้มาทุกช่องเลยครับ
โอ้ลูกใหญ่สะใจเลยพี่น้องเอ้ยครับ
ลูกชิ้นยักษ์ลูกชิ้นยักษ์ครับ
โอ้โหใหญ่เท่าหน้าเลยครับพี่น้อง
ได้เดี๋ยวเรามาชิมกันวันนี้
นี่แหละครับ
เรามาชิมกันแป๊บหนึ่ง
มีน้ำจิ้มไหม
มีน้ำจิ้มมีเดี๋ยวมาชิมกันเลยวันเนี้ยครับผม
โอเคครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
แมนครับผมโอ้โห ลูกเบลอเลยครับ
โอเค
โอเค ครับวันนี้เราก็มาตลาดสามชุกนะตลาดร้อยปีนะฮะ เนี่ยเราซื้อลูกชิ้นยักษ์มาชิมด้วย เพื่อนผมก็อยู่ที่นี่นะแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันครับต่างคนต่างทำงาน ก็เลยวันนี้ก็เลยมีโอกาสมาก็เลยแวะมาครับผมแวะมาเที่ยวโอ้โหคนเยอะมากแล้วก็ อาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยเนาะพวกขนมพวกของฝากก็เยอะแยะ
ของฝากเยอะแยะเนาะ
แล้วก็ มีร้านแบบ โบราณโบราณนะเขาก็ยังมีอยู่
อ่า
สมชื่อตลาดร้อยปีเลยครับผม เดี๋ยวทีเด็ดของเราวันนี้เราจะมาชิมนี่ครับ
โอ้โหลูกชิ้นลูกชิ้นบ่นะ
มันไม่ใช่ลูกชิ้นนะ มันโคตรพ่อโคตรแม่ชิ้น โอเคครับโหนี่
เอากัดเลยดีกว่ามั้ง
กันเลยเหรอ
เออ
กันเลยนะ
เป็นไรรสชาติ
โหอร่อยอร่อย อร่อย อร่อยเลย
โอ้ ลูกเดียวสงสัยอิ่มเลยทั้งวันเลย
เอาบางน้อยชิมดูไม่ต้องตัดเลยตัวเนี้ย
เออตอนหยอดแล้วพวก
อืม
แบบปาก
สุดยอดเลย
เนื้อด้วยนะเนื้อ
เนื้อล้วนๆนะ
ไม่มีแป้งเลย
สุดยอดเลยอ่ะ เขาเรียกลูกชิ้นแล้วนะลูกชิ้นยักษ์เหรอ
ลูกชิ้นยักษ์ ใหญ่ดี
ครับยักษ์สมชื่อนะ
อือหือ กินหาคนก็บ่หมด
เอาให้ทีมงานพวกเราชิมหน่อย <laughs> ให้ทีมงานพวกเราชิมหน่อย เอาทีม งานเอาพอชิมหน่อย โอ้ทีมงานบ่าวยอครับมานี่
เป็นไงครับโอ้ย กัดบวบกับบวบกับบวบเลยเนาะ
อ้ำเลยอ้ำเลยพ่อ โอ้นี่สุดยอดเลยดิ
อืม
ต้อง
สุดยอด
บีกินนะครับต้องบีกิน
ของ
สุดยอดพ่ออร่อยนะ
อะไรของซาลือ
สุดยอดเลยอ่ะ
ลือซา
ครับ
สามชุกตลาดสามชุกลูกชิ้นใหญ่
ครับผม ลูกชิ้นยักษ์ลูกชิ้นยักษ์ตลาดสามชุก
เนี่ย ใหญ่
เอาให้ หนุ่มรอชิมนะ โหสุดยอดเลย มาตลาดร้อยปีทันทีนะเราต้องกินลูกชิ้นใหญ่อ้ำเลยกันเลย
ไม่ อร่อยแล้ว
<laughs> สุดยอดปะอร่อยนะ
อร่อย
สะใจว่ะ ไม่ใช่ลูกชิ้นหรอก โคตรพ่อโคตรแม่ลูกชิ้นเนาะ
ปากบ่ออกเลย
ผมเต็มความ เอาละ มันอิ่มมันไม่นั่งอิ่ม เก็บไปละสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่มาติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานบ่าวญ้อครับ เดี๋ยว เดือนหน้ามีทริปออกต่างจังหวัดอีกมาติดตามชมกันเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แหมได้ลูกชิ้นลูกใหญ่แล้วเดินสบายเลยนะ <laughs>
ถ้าเขาเรียกว่าแทะเพลินแทะเพลิน
โอ้โห อ๋อนี่แหละครับ
เพลินครับ
แหมครับ
แล้วแทะถึงกรุงเทพยังไม่หมดเลยมั้งเนาะ
ตอนนี้กินไหม
ใหญ่ครับโคตรใหญ่อ่ะ
เออ
ใหญ่จริงใหญ่จริง โอ้ บอกเลยว่า หมดลูกเนี่ยจุก หมดแล้วจุก ตรง โอ้ แล้วก็มีขนมนะแบบสดๆทำสดๆกันทำกันสดๆก็โอเคเลยอ่ะ
ของกินของฝากหลายอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ ยอดเลย
เอามา
เอามะพร้าวเอาไส้มะพร้าวเลย
เอาผสมกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอา100
ได้ค่ะ
เผือกถั่วดำ
มีเผือกแล้วก็ถั่วดำ
จ้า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 
เอาคะกันมาเลยครับ
นั่นแหละครับ
ระหว่างเดินทางอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้เย็นนะ
อยู่ได้ประมาณกี่วัน
ระหว่างเดินทางอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้เย็น
อ๋อ
หลังจากพรุ่งนี้เย็นไปแล้วก็เข้าตู้เย็น
อ่า
ข้าวหลามเข่ง
เอาข้าวหลามเข่งครับ
เดี๋ยวได้มาชิมมาชิมมาชิม
ชิมไป เดินไปชิมไปครับ เป็นยังไง
เขาว่ามันอร่อยอยู่นะแต่ว่าผมยังไม่เคยกินนะ กิน
เป็นไงรสชาติ
ข้าวหลามเข่งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ข้าวหลามเข่ง มันข้าวหลามมันไม่ได้เป็นข้าวหลามเข่งครับ ไก่เข่งเหมือนปลาทูนะ
เออ
ก็เป็นข้าวหลาม
เป็นของแปลกนะบ่
เขาเรียก
เคยพอเลย
ใช่ เขาเรียกข้าวหลามเข่ง อร่อยนะ มันมะพร้าวแล้วก็ ข้าวก็เป็นข้าวเขากำนะ ก็ มีแต่ของอร่อยครับที่นี่ตลาดร้อยปีอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม วันไหนว่างๆก็พาครอบครัวมา เดินเที่ยวได้นะ พอโอเคครับ เดี๋ยว